ฮ่าฮ่าฮ่าสุดท้ายทองคำก็ได้ rebound ขึ้นไปตามสั่งแถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์และได้มีแรงเทขายแบบแรงๆ ตามสั่งของทีมงานเทพพยากรณ์ทองคำจะไปต่อได้ไหม หรือจะกลับกลายเป็นขาลงแล้ว คลิปนี้ผมมีคำตอบชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ครับสวัสดีเจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันเสาร์ที่ สิบสี่ เดือนธันวาคมนะฮะกับช่วงบอสแคทถึงรับเป็นเทพพยากรณ์ครับทองคำนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทางทีมเราบอกตั้งแต่เสาร์ก่อนหน้านี้แล้วว่าบ่งบอกว่าทองคำนั้นในสัปดาห์หน้านะฮะจะสามารถนะฮะถ้าเกิดนั้นมีแรงซื้อกลับเข้ามาบ้างนะฮะทองคำอาจจะสามารถ rebound ได้บ้างนะฮะเป้า rebound สูงสุดในสัปดาห์หน้านั้นทางทีมเรายังมองอยู่แถวบริเวณ สองพันหกร้อยเก้าสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีแดงด้านขวาด้านบนฮะที่ทางลูกศรสีฟ้าได้ขีดไปไว้นะฮะมองว่าทองคำสัปดาห์หน้านั้นมีโอกาสอย่างสูงเช่นเดียวกันฮะที่มีโอกาสนะจะ rebound นะขอย้ำว่าแค่ rebound นะฮะและถ้าเกิดไม่ผ่านนะฮะคาดว่าทองคำนั้นจะลงแบบแรงๆนะขอย้ำว่าจะลงแบบแรงๆนะฮะทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นถ้าเกิด rebound นั้นให้ขายอย่างเดียวขอย้ำว่าให้ขายอย่างเดียวนะและบอกตั้งแต่วันเสาร์ผ่านมาแล้วว่าทองคำนั้นเป้าในทดสอบนั้นจะสามารถ rebound ได้ถึงบริเวณ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์และก็เป็นไปตามคาดการณ์ของทางทีมเรานะทองคำนั้นได้แรง rebound ถึงบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์เมื่อถึงแนวนี้นั้นทองคำก็ได้มีแรงเทขายเข้ามาอย่างชัดเจนปิดจบเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นอยู่แถวบริเวณ สองพันหกร้อยสี่สิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ไปไปตามคาดการณ์ของทางทีมเรานะดูเหมือนว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นดูเหมือนว่าแรงซื้อเนี่ย ค่อนข้างที่จะเข้ามาแป๊บเดียวนะฮะและถูกแรงเทขายแท่งเทียนปิดแบบนี้นั้นทางกราฟเทคนิคจะมีผลอย่างไงในสัปดาห์หน้านี้ผมมีคำตอบแบบชุดใหญ่ไฟพริบดวงโตๆครับฟันธงครับ กับช่วงบอสแคทถึงไร้ไปเทพพยากรณ์ครับ
สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวาคมค่ะ จากแรงขายทำกำไรหลังจากราคาพุ่งแตะระดับสูงสุดในรอบ ห้า สัปดาห์ แต่ราคาทองคำนะคะยังคงปิดบวกในรอบสัปดาห์นี้จากความคาดหวังที่ว่าเฟด จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในสัปดาห์หน้า ราคาทองคำนะคะได้รับแรงหนุนจากนโยบายการเงินที่ผ่อนคลาย การที่ธนาคารกลางเข้าซื้อทองคำอย่างแข็งแกร่ง และความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ทำให้ราคาทองคำพุ่งทำสถิติสูงสุดหลายครั้งในปีนี้ค่ะ บรรดานักลงทุนคาดการณ์ในขณะนี้นะคะว่ามีโอกาส เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ธนาคารกลางสหรัฐนะคะจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ธันวาคมนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะนักลงทุนจะมุ่งความสนใจไปที่การแสดงความคิดเห็นของนายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดเพื่อวิเคราะห์นโยบายการเงินของสหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะในแง่ของแผนภาษีของโดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐ ซึ่งนักเศรษฐศาสตร์ระบุว่าจะทำให้เงินเฟ้อเพิ่มสูงขึ้นอีกค่ะ
กับช่วงบอสแคทถึงไร้ไปเทพพิชกรครับ ครับตอนนี้ครับ เราก็ทำเลยครับรายสัปดาห์ภาพแรกเนี่ยภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนแดงแจ๋เลยเห็นไหมครับว่ากราฟนั้นได้มีแรง rebound ขึ้นมาจะเท่า high เก่าของกราฟนะฮะแต่ว่า อาร์ เอส ไอ นะฮะ ได้มีแรงขัดแย้งกันค่อนข้างที่จะมากมายเหลือเกินครับเห็นไหม อาร์ เอส ไอ นั้นได้มีการ decline ลงต่ำลงมาเรื่อยๆนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยกราฟเนี่ยเกือบมี high ที่เท่ากันนะฮะรวมถึง แมค ดี เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดสังเกตดีๆนะฮะจะรู้ว่าเส้นเส้นลายนั้นได้อยู่เหนือ histogram ค่อนข้างมากนะฮะบ่งบอกว่าแรงซื้อ rebound สัปดาห์ก่อนนั้นเป็นแรง rebound หลอกนั่นเองนะฮะ และดูเหมือนว่ากราฟในรายสัปดาห์นั้นค่อนข้างจะดูแย่สำหรับฝั่ง buy นะสำหรับฝั่งซื้อนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดูเหมือนว่านะฮะตอนนี้เนี่ย กราฟในรายสัปดาห์เนี่ยค่อนข้างที่จะลงมาติดเส้นสีขาวแนวรับแนวนี้นะคาดว่าทองคำนะถ้าเกิดสัปดาห์หน้านะฮะ rebound ขึ้นไปนะฮะทางทีมเราก็จะเปิดสำหรับฝั่งขายซึ่งได้เปรียบกว่านะฮะขอย้ำว่าเปิดสำหรับฝั่งขายได้เปรียบกว่าเพราะดูว่าตอนนี้สัญญาณต่างๆนั้นจะเป็นสัญญาณของสัญญาณ bearish momentum หรือสัญญาณหมีค่อนข้างที่จะชัดเจนและแดงแจ๋เลยฮะถ้าเกิดสัปดาห์หน้านะ rebound นั้นทางทีมเราก็จะเปิดขายนะเพราะมองว่า ทองคำนั้นกำลังล่อหลอกนักลงทุนนะฮะว่าทองคำนั้นจะขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูทางกราฟเทคนิคดูรวมถึงการดู indicator ต่างๆนั้นจะบ่งรู้ว่าทองคำนั้นกำลังจะลงนะฮะและจะลงค่อนข้างที่จะรุนแรงด้วยนะฮะถ้าทองคำสัปดาห์หน้านะฮะ rebound ขึ้นไปไม่ผ่านแถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับโดยประมาณนะฮะทองคำนั้นถ้าเกิดปิดต่ำกว่า สองพันหกร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นั้นทองคำก็จะหลุดกลับกลายเป็นขาลงอย่างชัดเจนและจะปรับฐานอย่างรุนแรงครับขอฟันธงครับ ครับตอนนี้ครับเราอยู่กันทำเลยครับรายสัปดาห์ภาพที่สองเนี่ยภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะได้สร้างกราฟขึ้นมาสองแท่งเทียนด้วยกันนะฮะเป็นการทำนายล่วงหน้านะว่าทองคำนั้นถ้าเกิดสัปดาห์หน้านะฮะ rebound ขึ้นไปอีกครั้งนะฮะถึงบริเวณ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์และถ้าเกิดไม่ผ่านนะฮะปิดจบแถวบริเวณ สองพันหกร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์เนี่ยทองคำนั้นก็จะมีโอกาสอย่างสูงมากๆเลยครับที่ทองคำนั้นสัปดาห์ถัดไปนะฮะจะสามารถลงถึงบริเวณ สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ตามแท่งเทียนรายสัปดาห์แท่งที่สองที่ทางทีมเราทำไว้นะฮะเห็นไหมครับว่าตามวงกลมสีเหลืองแนวนี้ซึ่งเป็นแท่งเทียนสองแท่งที่ทางทีมเรานั้น predict ล่วงหน้าหรือทำนายล่วงหน้าว่าทองคำถ้าเกิด rebound สัปดาห์หน้าและไม่สามารถจะยืนเหนือเส้นสีเหลืองแนวต้านด้านบนขึ้นไปได้ทองคำก็ยังกลับกลายเป็นขาลงต่อและถ้าเกิดว่าทองคำนั้นปิดแถวบริเวณ สองพันหกร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ก็ไม่สวนแล้วฮะสำหรับฝั่ง buy นะฮะมองว่า สัปดาห์ถัดไปต่อหน้าอีกหน้าหนึ่งนะฮะก็จะสามารถนะฮะลงได้ถึงบริเวณ สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์บริษัทฟ้าแนวนี้เห็นไหมว่าแท่งเทียนอีกแท่งหนึ่งแท่งสีแดงที่ทางทีมเราทำไว้เนี่ยสามารถลงถึงแนวสุดท้ายของทองคำในรายสัปดาห์แถวบริเวณ สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์คาดว่า สอ ห้าหนึ่งแปด แนวนี้มาทองคำนั้นน่าจะเป็นแนวสุดท้าย ของคุณทองคำในรายสัปดาห์และทองคำนั้นน่าจะมีโอกาสที่จะ rebound ครับขอฟันธงครับ ครับตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟราย day ภาพแรกครับภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับว่าทองคำนั้นเมื่อ rebound ขึ้นไปชนใต้ภูเขาน้ำแข็งเส้นสีฟ้าแนวนี้นั้นทองคำจะต้องมีแรงเทขายลงมานะเมื่อสัปดาห์ผ่านมานั้นเช่นเดียวกันครับทองคำได้ขึ้นไปนะฮะแถวบริเวณวันพุธพฤหัสนะฮะขึ้นไปชนเส้นสีฟ้าด้านบนแถวบริเวณ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะและได้ถูกแรงเทขายลงมานะฮะเมื่อเราขีดเส้นแนวรับสีขาวด้านล่างเห็นไหมครับว่าตามวงกลมสีชมพูทั้งห้าวงแนวนี้สีขาวแนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำนะฮะในช่วงนี้นะสัปดาห์หน้านะฮะถ้าเกิดวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นทองคำหลุดเส้นสีขาวแนวนี้แนวรับสำคัญอยู่แถวบริเวณ สองพันหกร้อยสิบเก้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ สองหนึ่งเก้า ถ้าเกิดหลุดมานะฮะทองคำนั้นก็มีโอกาสอย่างสูงมากเลยฮะที่จะลงไปแถวบริเวณ สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง สองพัน ห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะขอย้ำเลยนะครับว่าถ้าเกิดหลุดเส้นสีขาว สองหกหนึ่งเก้า เนี่ยทองคำจะสามารถลงไปได้แถวบริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะฮะเพราะว่าแนวรับสีขาวแนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำในราย day ถึง ห้า ครั้งแล้วด้วยกันนะฮะถ้าเกิดหลุดลงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่สวยแล้วนะฮะและมีรับสำคัญสุดท้ายเนี่ยอยู่แถวบริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์คาดว่าถ้าเกิดถึง สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้ทองคำน่าจะมีแรง rebound ขึ้นไปได้บ้างครับขอฟันธงครับ ว้าวตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟราย day ภาพที่สองเนี่ยภาพนี้เนี่ยดูเหมือนว่าวันศุกร์ผ่านมานั้นทองคำได้ปิดลงมาต่ำกว่าเส้นสีฟ้าแนวนี้แล้วนะฮะซึ่งเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำแถวบริเวณ สองพันหกร้อยห้าสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะทองคำได้ปิดจบเมื่อคืนสุดผ่านมานั้นอยู่แถวบริเวณ สองพันหกร้อยสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์คาดว่านะฮะวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นถ้าเกิดทองคำนั้นไม่สามารถมีแรง rebound กลับยืนเหนือ สองห้าศูนย์ ขึ้นไปได้นะฮะทองคำนั้นก็จะมีโอกาสอย่างสูงเลยฮะที่จะลงมาทดสอบแถวบริเวณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์ขอย้ำนะฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์บริษัทฟ้าแนวรับด้านล่างแนวนี้เลยครับและคิดว่าสองหก สองห้าแปด นี้ทองคำเนี่ยน่าจะมีแรง rebound ได้บ้างสักเล็กน้อยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าทองคำนั้นไม่มีแรงซื้อเลยนะฮะสัปดาห์ถัดไปนะทางทีมคาดว่าเนี่ยทองคำนั้นมีโอกาสอย่างสูงมากเลยฮะที่จะลงมาแถวบริเวณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นแถบสีเทาแนวนี้คาดว่าแถบสีเทาแนวนี้ สองห้าหนึ่งแปด ถึง สองสี่เจ็ดเจ็ด น่าที่จะเป็นแนวรับสุดท้ายของคุณทองคำในรายสัปดาห์และราย day นะคาดว่าแนวนี้มาทองคำน่าจะมีโอกาสทำการ rebound กลับขึ้นไปได้บ้างนะคะขอฟันธงครับ ว้าว และตอนนี้ครับเราอยู่กับทองคำในกราฟรายสี่ชั่วโมงภาพแรกนะฮะภาพนี้เนี่ยทางทีมเรานะฮะทำไว้ตั้งแต่วันพฤหัสที่ผ่านมาเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นไม่เคยหลุดเส้นสีขาวด้านซ้ายมือมาเลยนะฮะและเมื่อวันพฤหัสผ่านมานั้นได้หลุดลงมานะฮะและได้หลุดลงมาแบบแรงๆเลยนะฮะและได้อยู่ในกรอบของเส้นสีขาวด้านขวามือนะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นได้ไม่เคยผ่านเส้นสีขาวด้านขวามือไปได้เลยนะฮะและเมื่อคืนวันศุกร์ผ่านมานั้นเห็นไหมว่าทองคำนั้นได้ปิดต่ำกว่าเส้นสีฟ้าลงมาแล้วนะฮะคาดว่านะฮะแนวเส้นสีฟ้าเส้นแรกเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของคุณทองคำนะครับเห็นไหมครับตามวงกลมสีชมพูทั้งสี่วงห้าวงด้วยกันนั้นทองคำนั้นถ้าเกิดหลุดต่ำกว่าเส้นสีฟ้าเส้นแรกแนวนี้นั้นเป้าถัดไปนะฮะของวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะลงถึงบริเวณ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์ สองหกสองสี่ แนวนี้เนี่ยคาดว่าทองคำวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมานั้นน่าที่จะลงมาถึงนะและเป้าในการดักขายนั้นก็จะอยู่แถวบริเวณ สองพันหกร้อยห้าสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์โดยประมาณนะถ้าเกิดไม่สามารถผ่าน สองหกห้าห้า ขึ้นไปได้นะครับทองคำนั้นก็จะลงมาแบบแรงๆถึงบริเวณ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์คาดว่า สองสองสี่ จะเป็นเป้าถัดไปในรอบไปของทองคำรายสี่ชั่วโมงแนวนี้ต้องมาครับขอฟันธงครับ ว้าวภาพนี้ฮะเป็นภาพกราฟทองคำในรายสี่ชั่วโมงภาพที่สองเนี่ยภาพนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสรุปทุกอย่างแบบชัดเจนแดงแจ๋เลยนะครับว่าทองคำในรายสี่ชั่วโมงนั้นถ้าเกิดว่าวันจันทร์อังคารเปิดตลาดมา rebound ถึง สองหกห้าห้า ไม่ผ่านนะฮะทองคำก็จะลงมาเป้าแรกโดยโดยประมาณนะฮะ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิด สองสองสี่ รับไม่อยู่นะฮะทองคำนั้นก็จะลงมาบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้อยู่ที่บริเวณ สองพันหกร้อยสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ตามวงกลมสีฟ้าแนวนี้คาดว่าแนวนี้จะเป็นแนวรับแรกของสัปดาห์หน้านะฮะใน กราฟทองคำในสัปดาห์หน้าในรายสี่ชั่วโมงนะฮะสองหกหนึ่งห้าคาดว่าทองคำลงมาแนวนี้แล้วนั้นอาจจะมีแรง rebound กลับขึ้นไปได้บ้างสักเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าเป้าสูงสุดนั้นในทองคำรายสี่ชั่วโมงนั้นเป้าในการลงสูงสุดนั้นก็จะอยู่ได้ถึงบริเวณเส้นสีขาวแนวนี้เลยครับแถวบริเวณ สองพันห้าร้อยสามสิบ เหรียญถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญต่อทรอยออนซ์คาดว่าทองคำนั้นถ้าเกิดลงมาแถว สองห้าหนึ่งแปด แนวนี้ทองคำน่าจะมีการ rebound ได้แบบเยอะๆนะฮะขอย้ำว่า สองหนึ่งแปด แนวนี้เนี่ยทองคำนั้นน่าจะมีแรง rebound ได้อย่างเยอะๆเพราะว่าแนว สองหนึ่งแปด แนวนี้จะเป็นแนวรับสุดท้ายของคุณทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะขอย้ำนะฮะซึ่งแนวนี้เนี่ยจะมีแท่งเทียนเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแน่นเลยนะฮะคาดว่าทองคำนั้นไม่น่าจะลงได้แบบง่ายๆนะฮะน่าจะมีแรง rebound ขึ้นไปได้บ้างถ้าเกิดลงถึงเป้าสุดท้ายของทองคำในรายสี่ชั่วโมงแนวสุดท้ายแถวบริเวณ สองพันห้าร้อยสิบแปด เหรียญบริเวณสีขาวแนวนี้เลยฮะขอฟันธงครับ ถ้าท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับ ผมและทีมงานชีพกรนะฮะพร้อมนะฮะที่จะสอนเรื่องกราฟเทคนิคนะฮะสาขาภาคใต้นะโทรมาสำรองจองที่นั่งเบอร์นี้ได้เลยฮะศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า เก้านะฮะและสำนักงานใหญ่ Empire สาทร Tower สองนะฮะโทรมาฮะศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ดนะฮะและถ้าท่านใดนั้นชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทีมงานของเราด้วยนะผมและทีมงานทุกคนนะฮะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ให้กับทุกๆท่านต่อไปครับผมโชคดีบุญเช่นไปก่อนสวัสดีครับ